ดอกกำลังน่ารัก ตุมุติมิ มื้อนี้พามาชม พามาเบิงดอกไม้กำลังงามๆพี่น้องค่ะมื้อนี้ อันนี้สีซากุระนะเนี่ยนี่สีซากุระแต่ว่าบ่ทันบานจ้ะก็เลยเป็นสีนี่ โอ้ยนกกาเว้ากา เห็นมากกะถามได้เดียวนี่ กำลังงามๆเลยค่ะ ดอกกำลังน่ารักน่ารักเลย ยังบ่ทันได้บานนะคะนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ สีงามแบบแห้งเลย นี่คือ ทุกคน แบบนี้นะคะ การที่ดอกไม้สิส่งออกเนาะ ให้งาม งามแบบใดเขาเรียกว่างาม ดอกซ้ำนี่นะคะ ดอกซ้ำนี่เด้อพี่น้องที่ว่า สิว่างาม งามนี่คือหมายถึงว่างามของแม่ค้านะคะ เพราะว่ามันจะบานที่นี่ แต่โอ้ยมันจะตูมที่นี่ แต่ว่าไปบานที่เพิ่นนะคะ เพิ่นก็เลยเอาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกเป็นตะฮักแบบนี้เลยจ้ะ ถ้าสิไปเอาดอกบานๆไปถึงพุ่นก็ต้องโรย มื้อนี้ก็เลยสิเอาดอกตาฮักตาฮักนี่ล่ะมาให้เบิ่งนะคะกำลังงามงาม สีซากุระเด้อพี่น้องนี่สีซากุระ อันนี้สีส้ม ตรงนี้สิมี ตรงนี้นะสิมีอยู่สามสีสามสีนะคะ สีเหลืองบ่มี ม่วงบ่มีขาวบ่มีนะคะ สีหมู่นั่นสิอยู่อีกโซนหนึ่ง โอ้ยงามหลายงามหลาย ด่างสมก็มีเด้อพี่น้องด่างสม ด่างสม อันนี้ด่างสีสมนะคะข้อยก็สิเว้าตั้งแต่ ภาษาไทยผสมภาษาอีสานอยู่เรื่อย เว้าภาษาอีสานเราก็สิออกไทยเด้ ขอโทษขออภัยนะคะมื้อนี้ก็สิเอาใส่รถเข็นเมื่อ ไปใส่รถ พูนทางปุ่นก็งามเด้อพี่น้องพูนทางปุ่นงาม งามทุกหมองละวะ ก็มื้อนี้ก็ เอาดอกไม้ ดอกไม้ที่กำลังสีทรงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หมายถึงว่าดอกเนี่ยกำลังเล็กๆกำลังพอทรงสีทรงประมาณนี้นะคะ ถ้าทรงออกนะคะทรงให้แม่ค้าเนาะ ก็สิดอกน้อยๆซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อดอกบานเพิ่นบ่เอานะคะ เพราะว่าถ้าดอกบานไปฮอดผุนมันก็สิโรยนะคะ อันนี้ก็ทรงดอกน้อยประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ใครแวะเวียนมานะคะ ผู้ใดชมมาฮอดตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งดูๆดอกไม้ผู้ใดมักดอกไม้นะคะ เขามาเบิ่งได้เลยนะคะสิอัปเดตให้เบิ่งดูๆเนาะก็ขอบคุณค่ะ